สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องโคมพันตุลากันมาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องตำเมียงไงพุ่นนะ ปืด แบ่งจำจากน้อยได้บ่ค่ะ เออโอเคค่ะแบ่งแบ่งให้จำจากน้อยเนี่ยปืดพี่น้องตำเมียงไงที่ใส่แกงอย่างก็แกงนางหวาน นี่ค่ะ ตำเมียงไงที่ใส่แกงนางหวาน
เอาเอาตักเนี่ยออกไปกินเนี่ยฮะ
นี่ค่ะแกง
ช่วยเนี่ยฮะ
ที่แกงนางหวานเด้อค่ะพี่น้องตำเมียง แล้วก็นี่ค่ะนางหวานนี่เฮ็ดจังไงหนึ่งมันบ่
จ้าหนึ่งหัวยุบ
อืมหนึ่งพอยุบค่ะพี่น้อง
หนึ่งกล้วยพูดก็ดีกล้วยพูด
จ้ะ เอาเบิ่งวิธีการได้อค่ะพี่น้อง แกงนางหวานค่ะพี่น้องแกงนางหวาน เออ
ไอ้น้ำยันนะ
อืม ใส่น้ำยานางค่ะ
เปิดน้ำ เอ๊ะ เปิดน้ำยันนะ เดี๋ยวหนังงงไว้ไปจังหวะนี้
เด้อพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะ เอามาเบิ้งเด้อค่ะเด้อแกงนางหวานค่ะพี่น้อง เตรียมนางหวานลอกลอก ลอกเปลือกมันออกแล้วก็ไปหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งแล้วแล้วก็คั่นยานางแล้วก็ตำเมียง เมียงนี่ก็เป็นเมียงไอของพริกขี้หนูค่ะหนายีแซบอยู่ค่ะหอม นี่ค่ะขั้นตอนวิธีการวันนี้ น้องเตือนใจเป็นคนทำค่ะ เอออย่าลืมแบ่งเมียงไว้น้อยนึงด้วยล่ะ คุมพันอยากจ้ำเมียง นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งด้วยค่ะ แกงนางหวานค่ะพี่น้องเมนู เมนูใหม่แกงนางหวานค่ะ แพทเอาลงไปตำข้างล่างค่ะ ตำตำใส่ผ้าผ้าข้างล่างเลยค่ะ ตำข้างล่างเลยค่ะ เอาอุปกรณ์ลงไปเลยค่ะ ครูเพชรรอก่อนแป๊บนึงค่ะ รอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแกงนางหวานก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะครูพันจะถ่ายวิดีโอครูเพชรตำส้มตำนะคะเตรียมมะนาวเตรียมอะไรไว้ก่อนลูก ปลาร้า ต้มน้ำยานางให้เดือดบอก เออโอเคนี่ค่ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ โอเค
กำลังฮ้อนเลย
หม้อฮ้อนแล้วค่ะใส่ตะไคร้ลงไป โอ้ตาแซ่บเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆนอกเขานี่แหละค่ะพี่น้องแกงนางหวานว่าซั่น เบิ่งเด้อค่ะ แกงนางหวานขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ แกงนางหวานค่ะพี่น้อง ใส่ผัก ชะอมน้ำแม่นบอก ใส่ชะอมน้ำเด้อค่ะพี่น้องให้หอมๆครูแพทย์รอคิวนะคะ
บ่มีอันอ่อนหัว
เออ เมนูบ้านๆเฮาเด้อค่ะพี่น้องแกงนางหวานค่ะ ได้นางหวานมาแล้วก็มาลอกเปลือกออกแล้วก็ หนึ่งค่ะพี่น้องหนึ่ง แล้วก็คั่นยะนาง อันนี้คือต้มน้ำยะนางด้วยค่ะต้มน้ำยะนาง
พุดจากไม้จังเดียวเมียงหลง เดือด
ตอนนี้ก็คือรอให้น้ำเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อน น้ำยะนางด้วยค่ะพี่น้องเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ หม้อฟดแล้วค่ะพี่น้องหม้อเริ่มฟดแล้วหม้อเดือดแล้วค่ะ เตือนใจหม้อเดือดแล้วค่ะ
ใส่บกุดใส่ที่หาไป
ใส่ใบมะกรูดใส่สี่ห้าใบ แล้วก็เอาเมียงลงที่บะเนี่ย
เมียงหลง
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เห็นโถเมียงค่ะใส่เมียง
เปิดปุ่นอ่ะเปิด ใส่เบิดเลยที่
แม่นจ้ะ
เอาน้ำล้างโคกเมียงน้ำ
น้ำล่างโคกเนาะ
น้ำล้างโคกเมียงน้ำ ใส่เบิดเลยค่อยแซ่บมันบ่
แม่นค่ะ
เออโอเคค่ะ
เป็นหนัว
ค่อยหนัวท่านละ ป๊อดเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง อาหารเพื่อสุขภาพด้วยเนาะ ทำให้พ่อให้แม่กินด้วยพ่อทานได้ไหม
นี่นะคะทานได้
โอเคค่ะก็จะได้เป็นอาหารสองอย่างนี่ค่ะ
ไหนล่ะ แคบหมูเราสักหน่อยสิ เอาจักหน่อยสิ
เตือนเอาน้ำล้างครกล้างสากด้วยเนี่ยเสียดาย
เอาเพิ่นให้เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
โอ้โห สุดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องแบบบ้านๆเขาเด้อค่ะพี่น้องเอา นี่แหละหอมมาหอมอยู่ติดอยู่สากอยู่ครกแล้วเนาะ วันนี้ก็ใส่แคบหมูคุ้มพันมันบอกวันนี้ อืมแคบหมูคุ้มพันค่ะมีไว้ใช้ในครัวเรือนนี่แหละค่ะประกอบอาหารแต่ละอย่าง ว้ายแซ่บเป็นอย่างละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใส่แคบหมูคุ้มพันลงไป โอ้เดือดเดือดคักเดือดคัก
อืม
วนนะ โอ้ วันนี้แคบหมู อี พี ที่เก้าสิบเก้าออกแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดห้าถุงค่ะ นี่ค่ะ
ใส่สองถุง
ใส่แคบหมูไปสองถุงค่ะ โอ้เดือดดีแท้ว่ะ ป๊อดเป็นตาแซ่บเนาะ
เดือดไหลน้ำยานางกะทิ
อืม
ตัวนี้ลง
ใส่เลยเทเลยเทเลย ปึ๊บเทลงไปเลยค่ะพี่น้องพุ่นนะ
เทลงเทลงเอาหนึ่งไว้แล้ว
เทนางหวานลงไปพุ่นนะ
หนึ่งไว้แล้วนะ
หนึ่งไว้แล้ว หนึ่งไว้แล้วเทลงไปเลย มันก็ตียุบตีปะเนี่ย
น้ำหน่อยบ่นอ
หืม
ก็บ่ยุบอีกก็ปานใดแล้วหนึ่งยุบแล้ว
เหรอ เติมน้ำอีกหน่อยไหม
เติมน้ำอีกหน่อยเนาะ
เติมน้ำอีกถ้วยนึงเนาะ
มันขลุกขลิกโพดเนาะ
เอออันนี้ขลุกขลิกพวกเติมน้ำอีกเพราะว่านางหวานหลาย
จ้ะ
นางหวานหลายแท้ๆพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวใหญ่ทำอะไรก็ต้อง มีน้ำสด ปึ๊บพุ่นนะโอ้พอดีแล้วปะเนี่ย
อันนี้แหละ
ใบประคามว่าตัดบ่
เฮ็ดจังซั่นค่ะเพราะว่าบ่หอบ่นั่นหอกินมันมันมันจะแก่จ้ะ
อ๋อ อ๋อเอากินมันเอา นี่ค่ะแกงนางหวานนะคะพี่น้อง ฝีมือน้องเตือนใจค่ะ ตำเมี่ยงใส่ด้วยค่ะหนึ่งหนึ่งหนังหวานลอกเปลือกออกแล้วก็ไปหนึ่งเนาะ หนึ่ง แล้วก็มาแกงค่ะแกงใส่น้ำยานางด้วยค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็คือตำเมี่ยงใส่เลยค่ะแม่นบอก
จ้าจ้ะ
ตำเมี่ยงใส่อย่างเดียวแล้วเลยเด้อค่ะ
เมี่ยงโพ
อืม ถ้าเมี่ยงพอกระแซบก็สั้นว่า โอ้เป็นตาแซบถึงอาหารสุขภาพจริงๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันเมนูนี้ก็คือเมนูนี้คือแกงนางหวานค่ะ เก็บมาจากหนาด้วยค่ะพี่น้องวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ตำเมี่ยงใหญ่ใส่ค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง กำลังเดือดอยู่ กำลังเดือดกำลังเดือด น่าจะอร่อยมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ แกงนางหวานค่ะพี่น้อง นำนางหวานมาแล้วก็มาตัด ใบออกแล้วก็มาลอกเปลือกออกค่ะพี่น้องแล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็เอามาแกงค่ะ แกงใส่น้ำยะนางด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ตำเมี่ยงใส่ ตำเมี่ยงก็คือตำพริกใส่กระเทียมใส่ อ่ามะนาวเอ้ยใส่มะขามเปียกใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวนิดหน่อยน้ำตาลนิดนึงค่ะเมี่ยงก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าตำเมี่ยงนัวๆใส่มันจะยี่แซ่บท่าน โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปที่เท้าหาต้นกันอีก
บยุบด้วยค่ะพี่น้องบยุบแล้ว
งบมาถึง
ฮะ
งบได้ซ้ำนี้
จี
เพราะว่าลวกแล้ว
โอ้ยุบได้ทำนี่เต็มหม้อเลยค่ะ
หนึ่งแล้ว
เต็มหม้อเลยป๊าดค่ะพี่น้อง
หมอไปเลยเนาะพอดี พอดีไปเลยเนาะ พอดี
เหลือแต่ใบแมงลักกับไอ ใบชะอมนะคะพี่น้อง แมงลักกับชะอม นั่นนะ
ได้บ่
พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะเอาฝามาปิดจะได้มองเห็นข้างในด้วย นี่ค่ะกำลังเดือดเลยค่ะ ใส่ผงนัวยัง
ผงนัวใส่พร้อม นี่
เออใส่เลย สุดยอดเลยค่ะพี่น้องปิดฝาไว้จากน้อยอบคือที่นุ่มนะคะถ้าอาหารเขาปิดฝาไว้ในนุ่ม นุ่มสุดๆ
เข็มจิ ชิมความเค็มจางก่อนจ้ะ
เออเอาชิมดูก่อนเอาตักช้อนเอาช้อนมาใส่
เค็ม ช้อนมาใส่
ตักใส่ช้อนเออชิมใส่ช้อน เพื่อสุขอนามัยค่ะพี่น้อง แซ่บเป๊ะอยู่ละมั้ง
เดี๋ยวห้ามันจางมันเค็มนะ
เนอะ
เค็มมันก่อน อ่อนปลาร้า
อ่อนปลาร้า อืม อ่อนปลาร้า
ปลาร้า
เอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยเล็กเอาใส่ถ้วยเล็กโอเค อ่อนปลาร้าอ่อนปลาร้าหน่อยนึง ใส่ปลาร้าหลายๆเพราะว่ามันหม้อใหญ่เนาะอืม หม้อใหญ่พูดนะ
ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าด้วยจ้ะ
โอ้ แซ่บแท้ๆบัดนี้ หม้อใหญ่หม้อใหญ่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากัน นี่ค่ะ
เป็นที่ด้านมันนกไหล <laughs> เอาอันนี้ใส่แบบนี้ ผงนัว
ทีนี้ก็เอาผงนัวใส่ ผงนัวใส่ ผงนัวใส่แล้วก็เอา
นิดหน่อย
อ่าผงนัวนิดหน่อยตามใจชอบ แซ่บๆเด้อค่ะ
ชะอมลงค่ะ
ชะอมลงๆคือฟาดแหงแท้
อ่ามันจังที่เทศค่ะ
มันจังจีเสียบกว่าซั่นว่า
<laughs>
ตามด้วยแมงลักปืดค่ะพี่น้อง
เออตามด้วยแมงลักจบแล้วเด้อค่ะ
จบเลยค่ะบัดนี้โอ
ปิดปิด้ไฟพี่
ปิดไฟ
ปิดไฟเลยนะคะ
นี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะดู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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวรออีก
ปิดไฟปิดไฟ
รออีกประมาณนาทีนึงค่ะนาทีนึง เอออีกนาทีนึงใกล้แล้ว
เดี๋ยวช้อนมา
เออ ให้เดือดเดือดให้เละๆสักหน่อยอีกนาทีนึงนะคะ
ชิมเลย
อ่าตอนนี้สิบสี่นาทีละ
โอ้ย
เหลืออีกนาทีนึงค่ะจะเป๊ะเลยค่ะ เปื่อยพอดีไหมคะ เอาเป็นไงบ้าง
น้ำปลาร้าอีกนิดนึง
เออน้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะเพราะหม้อใหญ่ไง หม้อใหญ่ค่ะพี่น้องตามธรรมชาติแหละต้องใส่น้ำปลาร้า ใส่ไปเลยค่ะ ปลาร้าเรามีเยอะ เอาให้นัวๆแซ่บๆเลยค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ป๊าดเป็นตาแซ่บไทยพี่น้องฟดเละๆๆโอ้ให้อ่อนๆจากหน่อย
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะอ่อนแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เอาละเอาละพูละพูละพูละ
สุดๆเลย
สุดยอด
อีกแป๊บหนึ่งค่ะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวให้ได้ประมาณสิบห้านาทีค่ะพี่น้องแซ่บเลยเพราะว่า อัน พอพ่อแม่เขาก็ที่กินแบบ อ่านิ่มๆเลยค่ะพี่น้องอืม อีกประมาณสิบวิ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งปื๊ดพี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ
พอแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะพบกันคลิปหน้านะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
หอมหม
โอ้โหพี่น้องมาเบิ้งค่ะสุดยอดเลยค่ะแกงนางหวานนะคะพี่น้องแล้วแล้วค่ะมาทานด้วยกันนะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแกงนางหวานค่ะพี่น้อง